สวัสดีค่ะนักศึกษา อาจารย์พัชรินทร์พันธ์พานิชนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนในรายวิชาการพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพานะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรามารับทราบหลักสูตรกันก่อนนะคะว่ามันสามารถมีประโยชน์อะไรกับนักศึกษาบ้าง วิชานี้นะคะสามารถอ้างอิงมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพระดับ ห้า ได้ด้วยนะคะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ก็คือสามารถออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้หรือว่า User Interface และพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพาสำหรับธุรกิจด้วยความรอบคอบนะคะ จุดประสงค์รายวิชาก็คือเพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับหลักการออกแบบ มีทักษะในการออกแบบ สามารถประยุกต์ใช้โปรแกรมอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพาสำหรับงานธุรกิจ ส่วนสมรรถนะรายวิชานะคะ ก็คือสามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับการออกแบบ การพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพาตามหลักการ พัฒนาโปรแกรมอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพาตามหลักการได้นะคะ ประยุกต์ใช้โปรแกรมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพาสำหรับงานธุรกิจนะคะคำอธิบายรายวิชาตามหลักสูตรนะคะ ก็คือนักศึกษาจะต้องศึกษาเกี่ยวกับหลักการออกแบบ การพัฒนาโปรแกรม การออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้งานกับส่วนติดต่อผู้ใช้นะคะ หรือว่า User Interface ติดตั้งและใช้งานโปรแกรม การเชื่อมต่อโปรแกรมประยุกต์ การแจ้งเตือนผู้ใช้ในรูปแบบต่างๆนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในรายวิชานะคะ สัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่อาจารย์พัชรินจะให้ความรู้กับนักศึกษานะคะ หน่วยที่หนึ่ง หัวข้อก็คือหลักการพัฒนาโปรแกรมอุปกรณ์พกพาเบื้องต้น เราจะเรียนอะไรบ้างในสัปดาห์นี้ เรียนความหมายของการพัฒนาโปรแกรม ประโยชน์ของ Mobile Application ประเภทของการพัฒนาแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์พกพาว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชัน การวางแผน การประยุกต์ใช้โปรแกรมอุปกรณ์พกพาตัวอย่าง แล้วก็ประเภท Mobile Application นะคะ รวมถึงเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมด้วย อันนี้คือสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ หัวข้อแรกในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ความหมาย ความหมายของการพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพา อย่างแรกเลยเราก็ต้องรู้จักคำว่า mobile นะคะ mobile คืออะไร mobile ก็คืออุปกรณ์สื่อสารที่ใช้ในการพกพา นอกจากจะใช้งานได้ตามพื้นฐานของโทรศัพท์แล้ว ยังทำงานได้เหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์ เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่พกพาได้ จึงมีคุณสมบัติเด่นคือ ขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ใช้พลังงานใช้พลังงานค่อนข้างน้อย ก็คือใช้แบตเตอรี่น้อยนั่นเองนะคะ ปัจจุบันก็ใช้ทำหน้าที่ได้หลายอย่าง ติดต่อแลกเปลี่ยนข่าวสาร อันนี้คือความหมายของคำว่า mobile นะคะ ต่อไปนะคะแอปพลิเคชัน ความหมายของแอปพลิเคชันคืออะไร แอปพลิเคชันก็หมายถึงซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ใช้เพื่อช่วยการทำงานของผู้ใช้ โดยแอปพลิเคชันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าส่วนติดต่อกับผู้ใช้หรือว่า User Interface หรือที่เราเรียกว่า ยู ไอ เพื่อเป็นตัวกลางในการใช้งานต่างๆนั่นเอง ในหัวข้อ ยู ไอ เราก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะคะว่าว่ามันออกแบบยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันนะคะนักศึกษา ตัวอย่างแอปพลิเคชันที่เราได้รู้จักกันบ้าง ทุกคนก็รู้จักแล้วนะคะ โลโก้ของแอปพลิเคชันต่างๆ เช่นอันเนี้ยสีแดงๆตรงกลางนี่ก็จะเป็น YouTube นะคะ Facebook Instagram ไลน์ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะสรุปง่ายๆนะคะคำว่า Mobile Application เป็นการพัฒนาโปรแกรมประยุกต์สำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่ เช่นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต โดยโปรแกรมจะช่วยตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ยังสนับสนุนให้ผู้ใช้โทรศัพท์ใช้งานได้ง่ายขึ้น ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน มีหลายระบบปฏิบัติการที่พัฒนาออกมาให้ผู้ใช้ และก็สิ่งที่นิยมมากๆคือระบบปฏิบัติการ iOS และ Android นั่นเอง อันนี้เป็นสรุปแค่ความหมายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้กันต่อไปนะคะ หัวข้อต่อมาที่เราจะเรียนรู้นะคะนักศึกษาก็คือคำว่าประโยชน์ของ Mobile Application ประโยชน์ด้านผู้ให้บริการ ประโยชน์ก็มีหลายด้าน ด้านที่หนึ่งคือประโยชน์ผู้ให้บริการ มีประโยชน์อย่างไรหนึ่งละลดค่าใช้จ่ายในการผลิตสื่อเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพราะการประชาสัมพันธ์ทางแอปพลิเคชัน จะมีข้อมูลที่หลากหลายเป็นช่องทางที่ติดต่อได้อีกด้วยนะคะ สอง มีประโยชน์เพิ่มภาพโพสต์ร้านให้ดูดี มีจุดเด่น มีจุดขายที่ชัดเจน ส่งผลให้ธุรกิจมียอดขายเพิ่มขึ้น เพราะอะไร เพราะสามารถเข้าถึงได้ง่ายและก็สะดวกด้วย ประโยชน์ผู้บริหารการอันที่สามนะคะก็คือมีการบริการลูกค้าสัมพันธ์ที่ดีขึ้น สามารถติดต่อได้ทันทีนะคะ ประโยชน์อันต่อมาในด้านผู้ให้บริการคือลดขั้นตอนการทำงานทำให้การติดต่องานต่างๆสะดวกมากยิ่งขึ้น อันนี้คือประโยชน์ด้านที่หนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ ประโยชน์ด้านผู้บริโภคก็คือผู้ใช้งานอย่างอย่างพวกเรานั่นเอง มีประโยชน์ก็คือลดขั้นตอนและประหยัดเวลาในการทำธุรกรรมก็คือเช่น การไปจ่ายเงินก็สามารถใช้แอปเนี่ยสแกนสแกนจ่ายก็ง่ายขึ้น อันต่อมาก็คือมีตัวเลือกที่หลากหลายสามารถเปรียบเทียบคุณภาพและราคาได้โดยไม่ต้องออกไปสำรวจราคาสินค้าที่ให้เสียเวลา เช่นเราอยากเห็นสินค้าตัวนี้แอปพลิเคชันนี้ราคาเท่านี้แอปพลิเคชันนี้ราคาเท่านี้เราสามารถเปรียบเทียบได้นะคะ ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายในการออกไปเลือกซื้อสินค้าหรือให้บริการสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ ช่วยลดเวลาในการเดินทางคำนวณเวลาค้นหาเส้นทางหรือแนะนำเส้นทางที่มีการจราจรติดขัดได้ด้วย อันนี้ก็มีหลายแอปพลิเคชันให้การรองรับนะคะ อ่าต่อมาหัวข้อนะคะ ประเภทของการพัฒนาแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์พกพานะคะ หัวข้อนี้ ประเภทของการพัฒนาแบบที่หนึ่งเลยเรียกว่าแอปพลิเคชันแบบ Navigate Application คืออะไร ก็คือการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ใช้รูปแบบการพัฒนาชุดคำสั่งต่างๆ ตามที่ผู้พัฒนาอุปกรณ์ได้จัดทำขึ้น เช่น iOS สำหรับ iPhone iPad Apple Watch พวกนี้ จะใช้ภาษา Objective-C หรือ Swift โดยการพัฒนาต้องใช้ Xcode นะคะ อันนี้ในฝั่งของ Apple ถ้าเป็น Android จะใช้ภาษา Java และใช้โปรแกรม Android Studio ในการพัฒนา อันนี้ก็ต้องจำไปด้วยนะคะ แบบ Native Application เนี่ย แล้วก็ Windows Phone จะใช้ภาษา C และใช้โปรแกรม Visual Studio ในการพัฒนา เพราะนั้น Visual Studio อันนี้ก็พวกเราก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะประเภทการพัฒนาแบบที่สองเรียกว่าแอปพลิเคชันแบบเว็บแอปพลิเคชันนะคะ ตัวนี้คืออะไร ก็คือการพัฒนา ระบบงานบนเว็บ ข้อดีคือข้อมูลในการในระบบมีการไหลเวียนแบบออนไลน์ คือ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะออนไลน์ได้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งแบบ local ก็คือภายในวงแลน แล้วก็แบบ global ก็คือออกไปยังเครือข่ายตามอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะ ทำให้เหมาะสม เหมาะสำหรับงานที่ต้องการข้อมูลแบบเรียลไทม์นะคะ อันนี้คืออการพัฒนาแบบเว็บแอปพลิเคชันนะคะ ระบบมีประสิทธิภาพพัฒนาตรงตามความต้องการของหน่วยงาน สามารถโต้ตอบกับลูกค้าหรือผู้ให้บริการแบบเรียลไทม์ทำให้เกิดความประทับใจ อันนี้คือข้อดีของ การที่เราจะพัฒนาอุปกรณ์พกพาแบบแอปพลิเคชันแบบเว็บนะคะ ประเภทนะคะ อันนี้ต่อเนื่องนะคะ ประเภทการทำงาน การทำงานของเว็บแอปพลิเคชันนะคะ การทำงานของเว็บแอปพลิเคชัน โปรแกรมส่วนหนึ่งจะวางอยู่บน Rendering Engine วางอยู่บน Rendering Engine นะคะ Rendering Engine จะทำหน้าที่นำเอาชุดคำสั่งมาแสดงบนพื้นที่ส่วนหนึ่งในจอภาพ นะคะ ส่วนโปรแกรมที่วางตัวอยู่บน Rendering Engine จะทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งที่แสดงผล ตรวจสอบข้อมูลที่รับเข้ามาและประมวลผลบางส่วน อันนี้คือขั้นตอนการทำงานนะคะของเว็บแอป อันที่สี่นะคะ การทำงานหลักจะวางการทำงานหลักเนี่ยจะวางอยู่บนเบราว์เซอร์ ในลักษณะเว็บแอปพลิเคชันนะคะ เว็บเบราว์เซอร์ทำหน้าที่เชื่อมต่อกับ Client ก็คือผู้ใช้แหละ ตามโปรโตคอล เช่นคุณเลือกใช้ เอช ที ที พี หรือ เอช ที ที พี เอส ความต่างของ เอช ที ที พี กับ เอช ที ที พี เอส ก็คือ ถ้ามีตัว S แสดงว่าข้อมูลนั้นเป็นความลับมาก เข้าถึงยากนะคะ แต่ถ้าเป็น เอช ที ที พี ธรรมดาก็คือเป็นเว็บไซต์ที่ไม่มีความลับมากมาย ใครๆก็เข้าได้นะคะะต่อมานะคะ ขั้นตอนที่หก หลังจากไปตามโปรโตคอลเรียบร้อยแล้วนะคะ เว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะเริ่มประมวลผลแปลภาษา เช่นสคริปต์ เอช พี เอช พี แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือ การทำงานของเว็บแอปพลิเคชันนะคะ ต่อมาค่ะ แอปประเภทแอปพลิเคชันที่ใช้ในการพัฒนาอุปกรณ์พกพาแบบที่สามนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันแบบ Hybrid Application หรือว่า Cross Platform Cross Platform Application คืออะไร ก็คือแอปพลิเคชันมือถือที่มีการพัฒนารองรับแพลตฟอร์ม Android iOS และ Windows นะคะ ในการพัฒนา Hybrid Application ก็จะใช้ทั้ง เอช ที เอ็ม แอล JavaScript S ซี เอส เอส และก็ Dart และก็อื่นๆเอามารวมๆกันก็กลายเป็น Hybrid นั่นเองนะคะ ขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันขั้นตอนเลยนะคะหนึ่งต้องศึกษาความต้องการว่า ผู้ที่เราจะนำแอปพลิเคชันให้เขาไปใช้งานเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง เมื่อเราศึกษาความต้องการเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มออกแบบนะคะออกแบบเลยว่า ยู ไอ เป็นยังไง เมื่อออกแบบเสร็จแล้วก็เริ่มลงมือพัฒนา ว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างใส่คำสั่งอะไรบ้างใน แอปพลิเคชันที่เราออกแบบนะคะจากนั้นก็เริ่มทดสอบ นี่นี่คือสี่ขั้นตอนหลักๆเลยนะคะส่วนรายละเอียดเนี้ยเราก็มาเรียนรู้กันต่อไป ตัวอย่างนะคะตัวอย่างแอปพลิเคชันเนี่ยที่มีการพัฒนาแล้วเนี่ยอย่างที่ได้เห็นเห็นกันอยู่นะคะ Instagram ไลน์ เนี่ยนะคะ Messenger เนี่ย Twitter อะไรพวกเนี้ยนะคะ Google Map ก็ใช้ดูเส้นทางนะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้ให้เห็นนะคะ และไม่ได้มีแค่นี้ด้วยมีอีกหลายหลายแอปพลิเคชันนะคะ อ่าตัวอย่างนะคะตัวอย่างในการประยุกต์ใช้โปรแกรมนะ Mobile Application สำหรับอหังสาหา อหังสาริมทรัพย์ก็คือพวก ที่อยู่อาศัยนั่นเอง Mobile App สำหรับการท่องเที่ยวแบบนี้ก็มีหลายอย่างนะคะ Mobile App สำหรับภัตตาคาร สั่งอาหารจองห้องอะไรพวกนี้นะคะ Mobile App สำหรับการขายสินค้าหรือบริการอันนี้ก็มีเยอะ อ่าอันนี้เป็นการประยุกต์ใช้แล้วนะคะนักศึกษานะ Mobile App สำหรับการศึกษาอันนี้ก็มีเยอะเช่นจะศึกษาภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็มีแอปเยอะแยะรองรับนะคะ Mobile App สำหรับการบริการทางการแพทย์อ่าก็เช่นอะไรล่ะ หมอหมอพร้อมอะไรพวกนี้นะคะ Mobile App สำหรับหน่วยงานราชการเช่นอะไรล่ะ เป๋าตังอย่างนี้เป็นต้นอ่านะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้ที่มีการสร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะอันนี้นะเดี๋ยวพอเราเรียนเสร็จเราก็จะต้องสามารถประยุกต์ให้มันเป็นโปรแกรมอะไรได้ด้วยสักหนึ่งโปรแกรม นะคะ อ่าตัวอย่างนะคะตัวอย่าง ประเภทของ Mobile Application เนี่ย เอ อาร์ and วี อาร์ นะคะ Augmented Reality and Virtual Reality ไอตัวนี้ก็เป็นกำลังเป็นที่นิยมเพราะว่าเป็นการสร้างสื่อเสมือนจริงก็คือใช้ แว่นแล้วก็มองผ่านตัวนี้ก็เหมือนว่าเราน่ะได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆนะคะ อันที่สอง Android Instant App อันเนี้ยก็จะได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากว่าสะดวกรวดเร็วและที่สำคัญไม่ต้องเสียเวลาดาวน์โหลดเหมือนแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะอันนี้นะ ลองไปศึกษาดูได้นะคะ หลังจากที่เรียนแล้ว อ่าอันต่อมาเนี่ยค่ะ Mobile Wallet อันนี้ก็จะมีหลายๆ คนได้ใช้อยู่นะคะ ผู้บริโภคส่วนใหญ่จะหันมาใช้ Mobile Wallet เช่นการจ่ายเงินผ่านมือถือมากขึ้น เพราะความสะดวกรวดเร็ว บาง Wallet สามารถใช้กับต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องถือเงินสดหรือว่าบัตรเครดิต เพราะว่าใช้ Mobile Wallet แค่นี้เราก็สามารถที่จะชำระเงินทำธุรกรรมต่างๆได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นอีกอันนึงก็เช่น Wearable หรือว่า Gadget เทคโนโลยีแบบสวมใส่ เช่น iWatch หรือว่า Samsung Gear แบบเนี้ย ใส่ข้อมือใส่ที่หูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เราได้รู้อะไรต่างๆที่อยู่บนหน้าปัดหรือว่าหน้าจอของตัว Watch Wearable ตัวนี้นะคะ ต่อมาอีกอันนึงนะคะ Digital Assistant นะคะ ตัวเนี้ยหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ หรือผู้ช่วยส่วนตัวแบบดิจิทัลด้วย เอ ไอ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะคะ ก็จะมีการบอกว่าตอนนี้คุณทำอะไร สามารถเตือนได้เป็นผู้ช่วยเราได้นะคะอ่าแล้วก็อันต่อมาคือ The Launch of ไฟว์ จี หรือว่า ห้าจี นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นปีของการทดลองใช้ยังยังไม่ได้ใช้จริงนะคะ เทคโนโลยีเครือข่ายไร้สายความเร็วสูงหรือว่า ห้าจี อ่าอันนี้ก็เริ่มเริ่มมีใช้บ้างแล้ว ปัจจุบันก็ใช้แล้วนะคะนักศึกษานะอ่าต่อมานะคะอีกอันนึง Accelerated Mobile Page นะคะ หรือตัวย่อคือ เอ เอ็ม พี ก็คือเทคโนโลยีของ Google เป็นการพัฒนาระบบแสดงผลของเว็บบนมือถือ ให้สามารถเปิดหน้าเว็บได้อย่างรวดเร็วทันทีไม่ต้องรอดาวน์โหลดนะคะ เพื่อประสบการณ์การใช้งาน Mobile Google Search ได้เร็วขึ้น อันนี้ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Google เอ เอ็ม พี นะคะต่อมาอีกอันนึงนะแอป Chatbot ตัวนี้ก็จะมีเยอะนะคะ Chatbot หรือว่าโปรแกรมการสื่อสารแอปพลิเคชัน ที่จำลองสนทนามนุษย์โดยใช้เสียงหรือข้อความมีมีเยอะเยอะเลยนะคะ Gemini อย่างเงี้ยนะก็เราก็ได้เรียนรู้กันเยอะขึ้นนะคะอ่า Strong App Security อันเนี้ย Strong App Security นะคะ ก็คือระบบการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลในแอปพลิเคชันจะสูงขึ้นรอบด้านด้วยเทคโนโลยี Password Lock ที่ซับซ้อนและก็ครอบคลุมมากกว่าเดิม อันเนี้ยที่เราเคยใช้เช่นปิดประตูอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ อ่าอันต่อมาก็คือ Cloud Device Cloud Driven Application นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ Cloud นะคะอันนี้ก็จะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีการส่งข้อมูลผ่านมือถือระบบ Cloud เนี่ย อยากได้อะไรก็ไปสามารถเปิดแอปพลิเคชันได้เลยนะคะอ่าอันต่อมาก็คือ Real Time Personalization หรือว่าการปรับรูปแบบการใช้งานและวิธีแสดงผลให้กับเข้ากับผู้ใช้งานแอปพลิเคชันแต่ละคนทันทีทันใดนะคะ เพื่ออะไรล่ะ เพื่อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอ่าอันนี้ก็มีการใช้งานเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะคะอ่าอันต่อมา Rewarded Video Advertising หรือว่าโฆษณาที่มีรางวัลให้หลังจากที่ชมเสร็จแล้ว เช่น คุณดูโฆษณาเสร็จคุณก็จะได้รางวัลจากการดูโฆษณา ก็มีหลายรูปแบบนะคะ รางวัลก็มีหลายรูปแบบนะคะอ่าอันนี้ก็คือเอ่อตัวอย่างนะคะแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะ อันดับหนึ่งมาเลยค่ะ TikTok นะคะ อันดับสองก็ Zoom Cloud Meeting อันดับสามก็ WhatsApp นอกจากนี้แล้วในในในประเทศที่เขามีไม่ใช่ WhatsApp ก็อาจจะมี WeChat อย่างนี้นะคะ ก็จะมีด้วย ก็เป็นที่นิยมแต่ว่าเฉพาะประเทศเท่านั้นอ่า Facebook นะคะ Facebook Messenger Instagram Google Meet Google Classroom YouTube Microsoft Teams อะไรพวกนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมและก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ประโยชน์ของแต่ละด้านด้วยนะคะนักศึกษานะอ่าเพราะฉะนั้นในหน่วยที่หนึ่งสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะอาจารย์ชลินก็ให้ความรู้นะคะ หลักการพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพาทั้งหมด แปด หัวข้อที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ ก็เป็นลักษณะความรู้พื้นฐานเบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นไม่ได้เจาะลึกมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์ที่หนึ่งนี้อาจารย์พัชรินก็ขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในหน่วยที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ